สำหรับวิธีการตั้งค่าระบบล็อกรถนะคะ เมื่อกุญแจออกห่างจากตัวรถยนต์นะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่หน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ เข้ามาที่ ปุ่ม Home ใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ การตั้งค่ารถยนต์ แล้วก็เข้าไปที่ การตั้งค่าประตูหน้าต่างนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น รายชื่อระบบเนาะรายการเมนูระบบต่างๆนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ล็อกอัตโนมัติเมื่อออกห่างจากตัวรถนะคะ เราก็เข้าไปทำการเปิดระบบ เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีบอกหมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะต้องการตั้งค่ารถยนต์เราให้เป็นประมาณไหนนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่เมนูการตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ